เราในการที่เราเมื่อ การจะเก็บเกี่ยวก็ดีนะการที่จะตีข้าวหรือว่าการที่จะนวดข้าวก็ดีเนี่ยเราได้ทำให้แม่โพธิ์ศพเนี่ยได้มีการเก็บได้มีการตรวจนะดังนั้นพี่น้องเราก็จะ ทำความเคารพกับแม่โพธิ์ศพโดยการขอเข้ามา แล้วก็มีการ สักการะเพื่อที่จะให้การเก็บเกี่ยวก็ดีนะฮะการทำนาในปีถัดไปก็ดีได้ผลผลิตที่ดี แล้วก็ในกิจกรรมในวันนี้เนี่ยนะฮะก็มีการแสดง การจัดเทศกาลของดีของชาวตำบลโนนทอง นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวเรื่องของปศุสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะสินค้าที่ขึ้นชื่อก็คือเรื่องของส้มโอโดยเฉพาะพันธุ์แดงภูคิงนะของบ้านหมู่14ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาการจัดงานพาแรงแล้วก็งานแสดง ต่างๆนะฮะก็อยากจะเชิญชวนนะครับวันนี้ยังมีเวลาเหลือนะฮะเย็นนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะฮะก็ยังมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะในวันที่ 24 ก็จะมีกิจกรรมการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพก็อยากจะเชิญชวนนะฮะได้มาร่วมงาน นะครับในทุกๆกิจกรรม แล้วก็สำหรับปีนี้บางท่านอาจจะเตรียมตัวมาไม่ทันนะปีหน้านะฮะก็ยังมีการจัดประเพณีในครั้งที่ 5 ก็อยากจะให้พี่น้องชาว จังหวัดชัยภูมิหรือพี่น้องในจังหวัดใกล้เคียง นะฮะที่มีความประสงค์อยากจะมาเที่ยวในเทศกาลฤดูหนาวของจังหวัดชัยภูมิได้มีการติดตามข่าวสารเรื่องของกำหนดการจัดงานแล้วก็มาร่วมกิจกรรมมาศึกษามามีส่วนร่วมในวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์ขอเรียนเชิญครับ
ครับมาตามอำเภออื่นอยากให้ส่งเสริมมีการอย่างนี้ไหมฮะ
ครับก็มีหลายอำเภอนะฮะที่มีกิจกรรมในลักษณะอย่างนี้นะฮะเท่าที่ทราบเนี่ยก็มีพี่น้องทางอำเภอบ้านเข้านะก็จะมีประเพณีบุญตุ้มข้าวใหญ่ นะฮะแต่ว่าถ้าจะได้จัดให้มีกิจกรรมที่ มีการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามนะรวมทั้งมีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยเช่นเรื่องของการประกวดผลิตผลทางการเกษตรนะฮะหรือว่าการจัดกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาหรือว่างานพาแรงนะฮะเพื่อที่จะได้สร้างในเรื่องของ ฟื้นฟูประเพณีนะการสร้างขวัญกำลังใจในเรื่องของการประกอบอาชีพ นะหรือว่าเรื่องของการที่จะได้ประกวดผลิตภัณฑ์ต่างๆนะก็เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมแล้วก็ยกย่องก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะในทุกๆอำเภออาจจะจัดในระดับ หมู่บ้านจัดในระดับตำบลหรือจัดในระดับอำเภอก็ตามนะก็อยากจะเชิญชวนให้ได้มีการช่วยกันฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม
ครับวันนี้ท่านมาเห็นรูปแบบการจัดงานแล้วเป็นไงฮะชาวบ้านเขาก็จัดงาน
ก็ได้เห็นถึง
ย้อนยุคอะย้อนยุคแบบเนี้ย
ความร่วมไม้ร่วมมือของชาวตำบลโนนทองเริ่มตั้งแต่เรื่องของการที่ กลุ่มสตรีนะฮะมากกว่า300ชีวิตนะฮะมาร่วมกัน ฟ้อนรำนะในบทเพลงต่างๆ4บทเพลงซึ่งเนื้อหาก็เป็นเรื่องของ ของดีต่างๆของชาวตำบล โนนทอง แล้วก็มีการประกวดนะกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะซึ่งก็จะได้เป็นการกระตุ้นให้พี่น้องเกษตรกรได้มีการพัฒนาในเรื่องของการเกษตรนะฮะ
ที่ประทับใจท่านมากที่สุดในงานมางานนี้อะไรไม่ว่าจะเป็นตีข้าวหรือนวด
โอ้ต้องบอกถ้าประทับใจในประทับใจทุกอย่างนะตั้งแต่เรื่องของการฟ้อนรำเรื่องของการจัดกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญ นะฮะการสาธิตการตีข้าวนะฮะแล้วก็การประกวดโคประกวดกระบือแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะฮะเรียน
พิเศษ พิเศษสุดเหรอฮะ
พิเศษสุดเลยฮะ
ก็ต้องอะไร
ก็ นะตีข้าวดีมั้งเนาะ
ซัดฟางข้าวซัดฟางข้าว
ทำขวัญทำสู่ขวัญข้าวแล้วก็ตีข้าวเนี่ย
ก็แบบ
นะ
เอาโยนอะไร
ก็โยน ฟางข้าวนะฮะหรือว่าเฟืองนะฮะตีแล้วก็พุ่งใส่เหลานะฮะ
หาดูยากไหมฮะ
ก็อันนี้อาจจะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่หาดูยากแล้วก็น่าจะ หาดูไม่ค่อยได้แล้วนะฮะผมว่านอกจากเรื่องที่เราจะได้ มาตีข้าวนะฮะเพื่อเป็นกระบวนการในการเก็บเกี่ยวกระบวนการในการแปรรูปข้าวแล้วเนี่ยเรายังได้ทำกิจกรรมเนี่ยมาเป็นเกมกีฬานะโดยการแข่งขันกันว่าใครจะมีฝีมือได้มากกว่าใครนะฮะ
ขอบคุณ
ครับ